เข้าใจครับเดี๋ยวขอเขียนใหม่ไม่มีอิโมจิเลย และใช้ภาษาไทยล้วนให้เหมาะกับสคริปต์ YouTube ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner รถยนต์ SUV ที่ยังคงครองใจผู้ใช้งานมาอย่างยาวนาน ด้วยภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือและความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ปรับปรุงรายละเอียดของลายจุดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีและความสะดวกสบายเพื่อให้ Fortuner ยังคงเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าเลือกที่สุดในตลาด เมื่อมองจากภายนอก สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและพรีเมียมมากขึ้น ดีไซน์ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูคมและทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่เสริมภาพลักษณ์ความบึกบึน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูทรงพลังและมั่นคงตลอดทั้งคัน ด้านข้างเผยให้เห็นสัดส่วนที่สูงใหญ่ตามแบบฉบับ SUV ขนาดแท้พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางขรุขระ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดที่ดูทันสมัยช่วยให้ตัวรถดูสปอร์ตและภูมิฐานมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Fortuner ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวยุคใหม่ พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งเบาะนั่งออกแบบให้นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีทั้งแถวหน้าและแถวหลัง วัสดุภายในให้ความรู้สึกแข็งแรงและดูพรีเมียมมากขึ้น แผงคอนโซลถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องสะดวก ระบบปรับอากาศทำงานได้ดีทำให้การเดินทางใกล้เป็นไปอย่างสบายตลอดเส้นทาง ในด้านสมรรถนะการขับขี่ สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner ยังคงเน้นความแข็งแกร่งและความทนทานเป็นหลัก เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบให้แรงบิดสูง ตอบสนองได้ดีตั้งแต่รอบต่ำเหมาะทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกลบนทางหลวง ระบบเกียร์ทำงานนุ่มนวลพวงมาลัยควบคุมง่ายให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนนช่วงล่างถูกเซตมาให้รองรับน้ำหนักและแรงกระแทกได้ดี ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในเส้นทางที่ไม่เรียบ สำหรับรุ่นที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการลุยเส้นทางทุรกันดารหรือสภาพถนนที่ลื่น ด้านความปลอดภัย Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ทั้งระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งรวมถึงระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงในบางรุ่น ช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตลอดการเดินทาง ในเรื่องของราคา สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner ถูกวางตำแหน่งให้อยู่ในระดับที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ สมรรถนะและอุปกรณ์ที่ให้มาเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหา SUV สำหรับครอบครัวรถเดินทางไกลหรือรถที่พร้อมใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง ทำให้ Fortuner เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในระยะยาว โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner คือ SUV ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งความสะดวกสบายและความปลอดภัยไว้ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถคันเดียวที่ใช้งานได้ครบทุกด้าน ทั้งในเมืองนอกเมืองและการเดินทางใกล้ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยังคงรักษามาตรฐานของ Toyota ได้อย่างดีและยังคงเป็นตัวเลือกหลักของตลาด SUV ในปี สองพันยี่สิบหก อย่างแท้จริง